Lionmall ร้อนแรงทุกพื้นที่ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบริษัท Lionmall ได้จัดกิจกรรมเปิดโอกาสทางธุรกิจไปทั่วภูมิภาคในห้วงเวลาเดียวกัน โดยมีสมาชิกเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง เริ่มต้นที่สำนักงานใหญ่บริษัท Lionmall ลาดพร้าว 101 ได้มีการจัดงานวัน Phyto S Day หรือวันระบาย Day เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา โดยมีสมาชิกได้พร้อมใจกันแต่งชุดสีเขียว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ไฟโตเอส ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไฟเบอร์ ดีท็อกลำไส้ ช่วยปรับสมดุลลำไส้ ฟื้นฟูระบบย่อยอาหารและล้างสารพิษในลำไส้ โดยมีสมาชิกที่เข้าร่วมงานกว่า 500 คน คุณพีรวัตรงามพาณิชย์กรรมการผู้จัดการบริษัท Lionmall ได้นำสมาชิกจัดกิจกรรม Super LOM ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัท Lionmall เป็นประจำในทุกเดือน โดยหมุนเวียนการนำเสนอสินค้าผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทในแต่ละชนิด โดยผู้เชี่ยวชาญในแต่ละผลิตภัณฑ์ และแสดงผลลัพธ์จากผู้ใช้จริงมาแบ่งปันประสบการณ์ให้กับผู้เข้าร่วมงานได้มีโอกาสสัมผัส รวมทั้งยังได้ใช้โอกาสนี้ยกย่องให้เกียรตินักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ได้ขึ้นรับเข็มเกียรติยศในระดับ Lion Star และ Super Star ในทุกรอบของการจัดงาน ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ยังคงมีจำนวนผู้เข้าร่วมงานมากกว่า 500 คน เช่นเดียวกับที่ได้มีการจัดกิจกรรม Super LOM ที่จัดขึ้นในแต่ละเดือน และก่อนหน้านี้เพียง1วันได้มีการจัด LOM และกิจกรรมต่างๆ เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วภูมิภาค ซึ่งแต่ละพื้นที่มีผู้เข้าร่วมงานมากกว่า 100 คน ซึ่งนับเป็นบรรยากาศที่คึกคักอย่างต่อเนื่องในทุกพื้นที่ เช่นที่จังหวัดสกลนครเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2568 ที่โรงแรม PC Grand Palace จังหวัดสกลนคร ได้มีการจัดกิจกรรมเปิดโอกาสทางธุรกิจ Lionmall Opportunity Meeting หรือ LOM ให้กับนักธุรกิจและผู้สนใจในพื้นที่ภาคอีสานกว่า 100 คน เข้าร่วมกิจกรรม โดยมีคุณรพีพัฒน์อินทมาศนักธุรกิจระดับ Crown Ambassador เป็นวิทยากรบรรยาย และนำสมาชิกแบ่งปันประสบการณ์การใช้สินค้า ท่ามกลางบรรยากาศที่คึกคัก โดยผู้เข้าร่วมงานรู้สึกประทับใจผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ Lionmall ที่สามารถสร้างผลลัพธ์ได้อย่างชัดเจน
วันนี้มาร่วมงาน LOM ที่จังหวัดสกลนคร ก็ได้มาเพิ่มเติมและศึกษาความรู้โดยนำทีมงานเข้ามาร่วมในครั้งนี้ ซึ่งมีความมั่นใจกับบริษัท Lionmall คือผลิตภัณฑ์ที่บริษัทผลิตออกมาเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพอยู่ในหลักร้อย
ประทับใจสินค้าของเราคือ มันก็มีหลายอย่างคืองาดำเม็ดผัก คือไฟโตเอสนะครับผมคืออาหารเสริม ในสุขภาพร่างกายของเรานี่ก็ ผมประทับใจเรื่องว่า เราได้กินได้
ผมธนชาติธนโชติพิษครับหรือโค้ชปีเตอร์นะครับ วันนี้อยากจะมาแบ่งปันนะครับเรื่องความประทับใจครับกับบริษัท Lionmall ครับก็คือ1นะครับบริษัท Lionmall มีผู้บริหารที่น่ารักมากๆเลยครับ2ครับมีสินค้าที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับได้ใช้แล้วประทับใจมากๆ3ครับแผนการตลาดทำได้ง่ายๆใครๆก็ทำได้ครับ
นอกจากนี้ที่จังหวัดปราจีนบุรี มีการจัดกิจกรรมประกาศเป้าหมายพิชิตทริปท่องเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แดนมังกรแห่งเอเชีย ซึ่งเป็นการฝึกอบรมการตั้งเป้าหมายที่จะพิชิตทริปท่องเที่ยวคุนหมิงต้าลี่ลี่เจียง ที่ทางบริษัท Lionmall จัดขึ้น โดยการจัดกิจกรรมที่จังหวัดปราจีนบุรีในครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมงานนับร้อยคน และที่จังหวัดพิษณุโลกองค์กร Success Together ซึ่งนำโดยคุณชุติการเก่งเดชประธานองค์กร Success Together ได้เป็นประธานเปิดศูนย์การเรียนรู้พัฒนาธุรกิจที่ถูกต้องกับบริษัท Lionmall ที่จังหวัดพิษณุโลกขึ้น ซึ่งศูนย์แห่งนี้มีคุณปรีชาศิวัฒน์สิริประชาวรัตน์นักธุรกิจ Lionmall และเจ้าของ Lion Agent หรือ LA เป็นผู้บริหารดูแล พร้อมทั้งได้มีการจัดกิจกรรมเปิดโอกาสทางธุรกิจให้กับสมาชิกที่มาเข้าร่วมงานอีกด้วย ซึ่งถือได้ว่าองค์กร Success Together ได้จัดกิจกรรมเปิดโอกาสทางธุรกิจวันเดียวกันถึง 2 แห่ง คือที่จังหวัดพิษณุโลก และที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ซึ่งมีผู้เข้าร่วมงานรวมแล้วกว่า 100 คน เป็นที่น่าสังเกตว่าเพียงช่วงเวลาสุดสัปดาห์ บริษัท Lionmall มีการจัด LOM และการจัดกิจกรรมต่างๆ พร้อมกันหลายแห่ง ซึ่งแต่ละแห่งจะมีผู้เข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงสัญญาณที่บ่งบอกถึงกระแสความร้อนแรงของธุรกิจ Lionmall ที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสร้างความมั่นใจให้กับนักธุรกิจ Lionmall ในเวลานี้เป็นอย่างยิ่ง